สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนอ่ะเช้านี้ก็พ่อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเขาเหมือนเดิมพี่น้อง อ่ะ ลูกใส่ลาไปใส่ด่างมา ด่างสองเส้นครึ่งพี่น้อง คือเป็นตายาก ปลา ขาวมุ่นขาวมุ่นขาวหน้าเฮา ไข่แน่บ่ไข่แน่ เทิงไข่เทิงบ่ไข่ กำลังปลด ปลดใส่น้ำแข็ง เอาใส่น้ำแข็งไว้ มันค่อยบ่เน่า ตัวสีแล้วเนาะตัวสีแล้วก็ ปลดใส่น้ำแข็งใส่ ถิ่มใส่น้ำแข็งไว้
ปลามันใหญ่กว่าด่าง
ใส่อ่างกุลิงอใส่บ่ได้ดอกพี่น้อง ผมไปใส่อ่างอื่น ใส่อ่างบ้านอื่นบ้านโศกน้ำขาวบ่ อ่างบ้านเจ้าของใส่บ่ได้ ใส่ได้อยู่แต่ว่าถือ ขี่จอขี่สนม เอาบ่ได้ <laughs> มันหนาหลายขี่สนมหากินบ่ได้อ่างบ้านเจ้าของพี่น้องได้ไปหาอ่างอื่น ไปใส่ทั้งอ่างอื่นพุ่นละ อ่างบ้านอื่น บ้านเจ้าของเบิดสิทธิ์แล้วไปทางอื่น พอพ่อได้อยากได้กินนี่ละพี่น้อง อ่ะสนมกสนใจก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ อยากได้ไปปิ้งไปปิ้งไปมก อ่ะเฮ็ดได้หลายอันหลายอย่าง ปลาขาวน้อยปลาขาวหน้าปลาขาวมน อ่ะสนมกสนใจก็มาเบิ่งเอากำลังปลด กำลังปลดออกจากด่างจากม่อง เดี๋ยวมาเบิ่งเอาซอยบักขามหวานเด้อพี่น้องซอยบักขามหวาน นี่ละอยู่บ้านยายนุชนี่ละ บ้านยายสันยายนุชนี่ละ อยู่ซอยบักขามหวาน หน้าร้านกำลังเงียบเหงา <laughs> อ่ากำลังเงียบเหงาอยู่หน้าร้านบ่ทันได้มี แขกไปไทยมาอยู่ เพิ่นออกหนี้เบิดแล้ว เหลือตั้งแต่ ปลาละบัดนี้พี่น้อง เหลือแต่ปลา เอออันนี้ก็ต้มไก่ พี่น้อง หม้อต้มไก่ <laughs> ต้มไก่กินง่าย อยู่เตาฟิง เตาฟิงหน้าร้าน หนาวขึ้นมาอีกพี่น้องโอ้ยหนาวหนาวหนาว ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงหนาวขึ้นมาอีกจังได ขนาดสวยๆอยู่ยังหนาวอยู่เลยนี่ สวยๆยังหนาวอยู่ ต้มไก่ ต้มไก่แจ้พี่น้องบุญนะโอ้ย หม้อพดลวงลวงเลยต้มไก่แจ้ ต้มมันเปื่อยๆ ต้มเปื่อยๆ ส่วนยายนุชยายนุชแล้วปลดปลายพุ่นยายนุชยายสัน <laughs> สองซื้อ กำลังปลดปลายอยู่ อ่ะสนมกสนใจกันมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ซอยบักขามหวาน อยู่ซอยบักขามหวานร้านยายนุชนี่แหละ ยายนุชยายสันเนี่ย มาเบิ่งเอา อ่ะสำหรับคลิปนี้พาพี่พาน้อง ชมบรรยากาศหน้าร้านอ่ะเบิ่งการวิธีปลดปลาออกจากม่องจากด่าง อ่ะบ่มีอะไรพี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ